สวัสดีค่ะ ช่องตะวันรัศมี LifeStyles หลากหลายสาระน่ารู้และความบันเทิง วันนี้เราพาเพื่อนๆ FC ทุกคนทุกท่านมาอยู่ที่งานวันสตรีสากล ประจำปี 2567 จังหวัดสุรินทร์นะคะ งานจัดที่โรงแรมทองธารินทร์นะคะ เราเก็บการแสดงของนางรำชุดของอำเภอบัวเชษฐ์ให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันในวันนี้นะคะ ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะแอดมินก็จะถือโอกาส
แม่ฝากน้ำแน่แม่
ลาเลยในช่วงต้นเลยนะคะ ชมคลิปจบแล้วอย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ เชิญรับชมการฟ้อนรำชุดนี้ได้เลยค่ะ
แม่ทำ YouTube หรืออะไรทำ YouTube หรืออะไร
สวยงามมากๆเลยนะคะสำหรับการแสดงชุดนี้ โอ้ซักซ้อมมาอย่างดีเลยนะคะเป็นสตรีชาวโบเชตนะคะเป็นตัวแทนของโซน 4 นะคะกับเชิงพนมรุ้งรักโบเชตสังขารนะคะกับรำสุรินทร์สามเผ่านะคะในโอกาสนี้ค่ะขออนุญาตเรียนเชิญท่านวสันต์ชิงชนะรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์นะคะได้ให้เกียรติมอบ รางวัลให้กับคณะผู้แสดงด้วยนะคะ